สวัสดีครับผมอ่านะครับผมช่างปุย Pk Small Fast นะครับผมนะครับกลับมาเจอกับท่านผู้ชมกันอีกแล้วนะครับผมในคลิปนี้นะครับผม ก็ จากคลิปที่แล้วนะครับผมที่ได้ทำตัวชุด ใบพัดนะครับ blower นะครับผมอ่า นะครับตอนนี้เราก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับผมอ่านะครับพร้อมใช้งานพร้อม test แล้วนะครับผม ก็วันนี้ก็จะ test แล้วพรุ่งนี้ก็จะทำสีนะครับผมอ่านะครับก่อนทำสีวันนี้ผมก็เลยมาทำคลิปนะครับผมอ่าไปก่อนนะครับผม อ่าให้ได้ยนโฉมกันนะครับผมอ่าแล้ววันนี้ผมก็จะ test เอ่อเครื่องให้ดูกันนะครับผมว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับผม อ่าโจทย์วันนี้นะครับผมอ่า ต้องไม่สะท้าน ไม่สั่นสะเทือนนะครับผมอ่านะครับผมต้องนิ่งนะครับผมในรอบที่จัดนะครับผมตอนนี้ผมก็ได้ได้ใช้รอบอยู่ที่ สองพัน เอ้ยรอบที่ หนึ่งพันเก้าร้อย รอบต่อนาทีนะครับผมอ่า นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับว่า จริงหรือไม่นะครับผมอ่าเดี๋ยวผมมีเครื่องมืออุปกรณ์ในการ test นะครับผมแล้วก็ อ่าสูตรในการคำนวณมูเล่ อ่าให้คร่าวๆกันดูนะครับผมก็คือ อยากรู้ว่ารอบ <coughs> การคำนวณรอบยังไงนะครับผมอ่าอันนี้เป็นทิป เทคอ่าบอก ไปเลยนะครับผมอ่าเสริมความรู้ให้กับท่านผู้ชมนะครับผมถ้าท่านใดสนใจนะครับผมก็คือวิธีนะครับผมสูตรนะครับก็ง่ายๆเลยก็คือ เอาจำนวนเนี่ยครับ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นะครับผมนี่คือรอบของมอเตอร์นะครับผมถ้าเป็นรอบ สองพันแปดร้อย นะครับผมก็ สองพันแปดร้อย ตั้งนะครับผมอ่าอันนี้คือรอบสอง รอบ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ อ่านะครับผม หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับผมคูณนะครับผมขนาดของมูเล่นะครับผม อ่ามูเล่หน้าอะไรนะครับผมถ้าเป็นหน้าสี่ก็คูณสี่หน้าสามก็คูณสามหน้าสองครึ่งก็คูณ สองจุดห้า นะครับผมอ่านะครับประมาณนี้นะครับผม หนึ่งพันสี่ร้อย คูณ อ่าขนาดหน้ามูเล่นะครับผมแล้วก็ไปหาร ขนาดหน้ามูเล่อีกตัวที่ขับนะครับผม อ่านะครับสูตรง่ายๆเลยนะครับผมคูณและหารแค่นั้นเองนะครับผม เอานี้ตั้งนะครับผมสรุปก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับผม คูณหน้าสี่นะครับผมแล้วก็ไปหารหน้าสามนะครับผมอ่าของผมเนี่ยครับ นะครับที่ผมเทสอยู่นะครับ ก็ได้อยู่ที่เก้า หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบนะครับผมรอบต่อนาทีนะครับผม อ่านะครับก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า ครับถ่ายคนเดียวครับผม กล้องจะโยกไปโยกมาหน่อยนะครับ อ่านะครับ มอเตอร์ตอนที่ผมอ่าที่ผม test อยู่นี่นะครับเป็นขนาดครึ่งแรงนะครับผมของ <coughs> ครึ่งแรงนะครับผม อ่าแล้วก็ใช้ร้อยพันสี่สี่สิบนะครับผมในการ test นะครับผม อ่ะโอเคนะครับผม blower ผมตอนนี้ก็คือหน้าขนาดที่หน้าสิบสาม นิ้วนะครับผมอ่าดูยังไงว่าเป็นสิบสามนิ้วนะครับผมอ่าก็จะตัดให้ดู นะครับผม อ่ะนะครับก็คือวัดจากฐานนะครับผมฐานขนาดมอเตอร์นะครับจนถึงด้านบนสุดของ ของตัว blower นะครับผมก็จะอยู่ที่ สิบสาม นิ้วพอดีนะครับผม อ่านะครับจะประมาณนี้นะครับผม อ่านะครับ blower ตัวนี้นะครับผมเอาไปใช้ในงานดูดรำนะครับผมผมจึงออกแบบให้เอ่อ เป็นการดูดนะครับผมอ่าก็จะเป็นลักษณะจะเป็นเอ่อใบพัดหน้าแปลนนะครับผมแล้วก็เป็นใบพัด ใบ คู่แบบตั้งนะครับผมอ่านะครับ จะคล้ายๆแบบเอ่อ blower ที่เป็นใบโค้งนะครับผมที่มันดูดดีๆนะครับผมที่เป็น ของโรงงาน ที่มาตรฐานนะครับผมที่เขาทำนะครับผม อ่ะที่เป็นใบโค้งๆแล้วก็ จริงๆมันก็มีหลายแบบนะครับหลายชนิดนะครับผมแต่ผมก็เลือกใช้ที่ตัวที่เป็นใบตั้งนะครับผมก็จะเน้นดูดนะครับผมก็จะ อ่าก็เลยทำนะครับผมแบบนี้นะครับผมตัวนี้เป็นลูกค้า สั่ง นะครับผมให้ เอ่อ เข้าหน้าสี่แล้วก็ออกหน้าสี่นะครับผมอ่าเข้าสี่ออกสี่หมายถึงว่าสี่นิ้วนะครับผม อ่าอย่างนี้ครับ ตัวนี้สี่นิ้วนะครับผมทางเข้าสี่นิ้วนะครับผมแล้วก็ทางออกสี่นิ้วนะครับผม อืมนะครับเอาไปใช้ในงานดูดรำนะครับผมแต่ถ้าที่ผมทำนะครับผมตัว standard เลยนะครับผมก็จะเข้าหกนิ้วนะครับผมแล้วก็ออกหกนิ้วนะครับผมนี่คือ standard นะนะครับผม อ่านะครับหรือถ้าจะเอาแปดนิ้วก็ได้นะครับผมก็แล้วแต่ เอ่อคุณลูกค้าผู้ที่สนใจนะครับจะสั่งนะครับผมอ่ะนะครับ <coughs> ตัวนี้นะครับผมจะถอดสามารถถอดได้นะครับผม อ่าถอดตัว หน้าแป้นท่อนี้ออกนะครับผมแล้วก็ตัวใบพัดก็สามารถถอดได้ก็เป็นน็อตยึดนะครับผมสี่ตัวนะครับผมแล้วก็เป็นหน้าแปลนนะครับผมออกมาได้เลยนะครับผมโดยไม่ต้องถอดเพลานะครับผมอ่านะครับจะสวิตช์ง่ายนะครับผมส่วนใบพัดนะครับผมก็สามารถถอดได้นะครับผมเพราะว่าผมใช้น็อตยึดนะครับผมถ้ามีการเกิด ต้องเปลี่ยนนะครับผมการสึกหรออะไรเงี้ยครับผมอ่านะครับก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับผมก็ถอดออกมานะครับผมแล้วก็เอาตัวใบใหม่ ใบใหม่นะครับผมใส่เข้าไปนะครับผมโดยไม่ต้องเปลี่ยนทั้งชุดนะครับผม อ่านะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมแต่ก็ไม่ขออนุญาตถอดให้ดูเนาะนะครับผม อ่าขอสงวนไว้แล้วกันนะครับผมถ้าอยากรู้ก็ดูในคลิปก่อนนะครับผมที่ผมทำหน้าแปลนนะครับจะเป็นลักษณะนั้นนะครับผมอ่ะนะครับนี่ จะเป็นคลิปที่ต่อเนื่องกันมานะครับผม อ่ะโอเคจะเรามาทำการเทสกันเลยนะครับผมว่า <coughs> ที่ผมใช้ รอบอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ นี้นะครับผมอ่ะตีมผมว่าเป็นรอบรอบที่ หนึ่งพันเก้าร้อย รอบต่อนาทีนะครับผมว่า blower ผมเนี่ยมันยังนิ่งอยู่ไหมนะครับผมอ่าเพราะว่าลูกค้าตั้งโจทย์มาว่า <laughs> อยากดูดให้มันดูดดีๆ นะครับเน้นดูดแล้วก็ เอ่อต้องต้องนิ่งนะครับผมไม่สั่นนะครับผมอ่าผมก็เลยจัดให้เลยครับ นะครับรอบ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับผมสบายๆเลยนะครับผมนิ่งนะครับผมสามารถดันไปถึงรอบ สองพันห้าร้อย ได้นะครับผมอ่าบอกไว้ก่อนนะครับ อ่า นะครับ ดัน ใช้รอบที่ สองพันห้าร้อย ได้นะครับผม อ่านะครับเพราะลูกปืนของผมเป็นลูกปืนของยี่ห้อที่มัน นะค่อนข้างที่แบบ จัดว่า เป็นลูกปืนรอบจัดนะครับเห็นเขานิยมใช้กันนะครับบอกทนดีนะครับผม นะครับ N เอ็น ที เอ็น นะครับผมอ่าตัวใหญ่เลยนะครับขนาดสองศูนย์เจ็ดนะครับคือขนาดนิ้วสองนะครับผม อ่านะครับ ทนงั้นเถอะนะครับผมอ่า <laughs> นะครับ เดี๋ยวถ้าอยากให้รอบจัดกว่านี้อีกก็ ก็เปลี่ยนลูกปืนนะครับผมใช้ลูกปืนที่รอบจัดรอบสูงนะครับผมอาจจะรอบ สองพันแปด อะไรเงี้ยครับก็ไปศึกษากับทางผู้ที่เขาขายลูกปืนอีกทีนึงนะครับผมว่าจะยังไงนะครับผมแต่ที่ผมทำเป็น standard ไปให้ก็คือขนาดแบบนี้นะครับผมอ่ารอบไม่เกิน สองพัน สองพันห้าร้อย อะไรเงี้ยครับ นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยนะครับประสิทธิภาพยังไงนะครับผมแล้วก็อุปกรณ์ในวันนี้นะครับผมผมก็จะมีตัวอุปกรณ์เนี่ยครับวัดความ ปริมาณของความเร็วของลมนะครับผมอ่า นะครับ แล้วก็ตัววัดรอบนะครับผม อ่านะครับจริงๆจำเป็นไหมก็ ถ้าที่ผมบอกไปก็อีตัวนี้ไม่จำเป็นแล้วนะครับไม่ต้องคำนวณแล้วนะครับแต่ถ้าเอ่ออยากโชว์นะครับผมอ่าให้ดูนะครับผม <laughs> จะได้เทสนะครับตัวนี้เป็นตัววัดขนาดปริมาณลมนะครับผมการไหลของลมนะครับผมว่า มันไหลประมาณนี้นะครับจะได้มีตัวเลขในการบอกนะครับ นะครับในการคุยกันได้นะครับผมอ่านะครับ อ่ะ นะครับ โอเคจะเริ่มกันเลย อืมนะครับ อันนี้ นะครับ นิ่งกิฟ นะครับ นี่รอบพันเก้านะครับ อ่า อยากรู้ว่าจริงหรือไม่นะครับ ถ้าคนเขาถ้าคำนวณรอบเป็นนะครับเจ้าที่ผมบอกไปขนาดโมเล่ไปนะก็โอเคละนะครับแต่อันนี้เอาอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์วัดให้ดูแล้วกันนะครับผม อ่าเดี๋ยวต้องปิด ให้ดูก่อนนะครับผมตัวนี้เป็นตัววัดนะครับผมผมก็แต้มตัวสะท้อนเลเซอร์ นะครับผมเพื่อให้สะท้อนว่าจะได้ดูค่าของ ของดิจิตอลได้นะครับผมอ่ะโอเคเนาะนะครับ อ่านะครับ อ่านะครับ รอบก็อยู่ที่เนี่ยครับวิ่งอยู่ที่พันเก้านะครับอันนี้มือผมไม่ค่อยนิ่งเนาะ นะครับเนี่ยครับ อ่ะนะครับอ่าดู test เฮ้ย เนี่ยครับ อ้าว อ่ะเดี๋ยววัดใหม่ นี้เห็นไหมนะครับเดี๋ยวขยับกล้องก่อน อ่า อ่า นะ ต้องนิ่งๆหน่อย ครับ อ่าเนี่ยครับ ครับจะอยู่ที่พันเก้านะครับผม เนี่ยนะครับ อ่านะครับ อันนี้คือรอบพันเก้านะครับผม blower ก็ยัง แบบนิ่งกิ๊บเลยครับไม่มีสั่นนะครับผม เพราะอาจเป็นด้วยว่าตัวตัวของ blower เนี่ยมันเล็กด้วยมั้งเนาะนะครับผม นะครับแค่สิบสามนิ้วนะครับผม แล้วก็การจัดถ่วงการอะไรเนี่ยมัน มันมัน มันค่อนข้างที่จะ balance นะครับผมก็เลยไม่สั่นนะครับผม นะครับอ่าดูวงกว้าง นะครับผมถ้ามันสั่นไปเนี่ยนะครับ โครมครามแล้วนะครับ อ่านะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูวัดค่าแรงลมกันนะครับผม อ่าการไหลของอากาศ ของลมนะครับผม ครับงาน test คนเดียวนะครับผม อ่าในการวัดลมวันนี้ผมก็จะใช้เนี่ยครับอ่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับผมในการวัดค่าของลมในการไหลของลมเข้านะครับผมว่าได้จะได้ที่เท่าไหร่นะครับผม อ่าเดี๋ยวเปิดเครื่องก่อนนะครับ อ่านะครับ อันนี้เซตอยู่ที่ศูนย์นะครับผมหน่วยเป็นเมตรต่อวินะครับผม M M ทับ S นะครับผมเมตรต่อวินาทีนะครับผม อ่านะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะลองวัดดูนะครับผมว่า ยังไงนะครับ อ่าเดี๋ยวเราเอาไปใกล้ๆกันเลย อ่านะครับ อ่านี่เป็นพาสศูนย์นะครับผมทุกอย่างเป็นศูนย์นะครับ อ่าจะดูตัวล่างนะตัวล่างเป็นองศานะครับผมวัดองศานะครับผม อาจจะไม่เห็นอ่าเนี่ยครับ จะหลุดมือ <laughs> มันดูดครับอ่านะครับ นะครับสูงสุดอยู่ที่ยี่สิบนะครับผม อ่าเนี่ยครับ ไหนนะครับ นะครับ ครับยี่สิบเมตรต่อวินาทีนะครับผมการไหลของลมนะครับผม การดูดนี่ก็ อ่านะครับผมอันนี้คือ อ่า บล็อกอ่าข้อพิสูจน์เป็นตัวเลขนะครับผมอ่าเดี๋ยวเอาแบบ ทดสอบแบบชาวบ้านชาวบ้านนะครับผมผ้า <laughs> เกือบไปเลย ผ้านะครับผมผ้าเช็ดมือนะครับผม อ่า โอ้โหเมื่อกี้เลยลืมเกือบเลย นะครับ อ่าคลิปสดมากนะครับผม อ่าอ่าเดี๋ยวเอาผ้านะครับผมเนี่ยผ้าเช็ดมือหนักๆอะไรเงี้ยครับ เอ่อว่ามันดูด <laughs> ดีดูดอะไรแค่ไหนนะครับผมเออมันจะได้แบบ เออดูกันออกได้เนาะนะครับผม ต้องจับดีๆก่อน เดี๋ยวเผื่อหลุดมือ นะครับ อ่า ครับ เนี่ย ได้นะครับ ครับ ครับก็ ไม่รู้จะบอกไงเนาะความแรงก็ประมาณเนี้ยครับ อ่ะ เนาะนะครับถ้าเป็นตัวเลขครับโอโอเคถ้าคุณเป็นตัวเลขอะมันก็โอเคอยู่นะครับผม <laughs> แรงของ นะครับแรงลมประมาณที่ว่าลักษณะในการดูดรำดูดแกลบดูดรีบดูดเลยนะครับเนี่ยครับประมาณยี่สิบนี่ก็อ่ะก็ก็นั่นละนะครับผม อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับหน้าตัด หน้าตัดของท่อด้วยนะครับผมเออเนาะจริงๆมันก็ต้องคำนวณ กันขนาดนั้นเลยแหละนะครับผม ว่าปริมาณของลมนะครับผม เอ่อว่าได้เท่าไหร่กี่ลิตรต่อนาทีนะครับผมก็เท่าที่ผมจำสูตร ถ้าจำไม่ผิดนะก็คือเอา เนี่ยครับ พื้นที่หน้าตัด ของท่อ อย่างท่อหน้าสี่เนี่ยหน้าตัดมันเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็เอาไปคูณที่ที่ผมวัดเมื่อกี้น่ะยี่สิบนะครับผมแล้วก็ไปหารหน่วยเป็นนาทีหรือเป็นชั่วโมงอะไรเงี้ยนะครับ อ่าถ้าเป็นเมื่อกี้เมตรเป็นนาทีเนาะก็หารหกสิบหารหกสิบนาที นะครับผม นะครับก็หารหกสิบแหละนะครับผมแล้วแต่ว่าจะเป็นหน่วยเป็นชั่วโมงหรือเป็นนาที ท่อก็หกสิบนะครับผม อ่าครับก็ได้ประมาณจำนวนลิตรนะครับผมต่อนาที นะครับผมอ่านะครับสูตรประมาณนี้นะถ้าจำไม่ผิดนะนะครับผมผมก็ไม่ค่อยเก่งคณิตศาสตร์การคำนวณเท่าไหร่นะครับ <laughs> นะครับ ท่อหน้าสี่นี่เรียกก็น่าอยู่ที่ อืม ครับ ก็น่าอยู่ที่หลายลิตรอยู่นะนะครับผม อ่ะ แล้วก็อ่าเดี๋ยวมาดูทางออกของลมนะครับผมว่ามันจะได้เท่าไหร่นะครับตอนขาเข้านะยี่สิบ อ่าอีตอนขาออกนี่แหละนะครับผม ก็งงเหมือนกันนะว่ามันได้น้อยนะ นะครับ จะได้เท่าไหร่นะครับ อ่ะ อ่ะ ใกล้ๆ เนี่ยมันจะได้อยู่ห้าสิบ ห้าสิบ กว่า ตอนขาออก เออ ผมคิดว่าเครื่องปกติมันก็น่าจะเข้า เข้ากับออกมันน่าจะเท่ากันนะครับผมแต่กลับกลายเป็นว่าเออตอนดูดมันดูด เหมือนมันดูดแรง ตอนออกมันไม่ค่อยออกเท่าไหร่ประมาณนี้ นะครับ นะครับอันนี้ก็ยังไม่เข้าใจนะเพราะอะไรนะครับผม ไอ้ตอนดูดมันดูดแรงมันดูดมากกว่าไง ครับ เนี่ยจูดเลยนะครับ นะครับ เนี่ยเก้ายี่สิบเลย หรือจะเป็นไปได้ว่าตอนเรา ตอนเราไปวางเนี่ยท่อเนี่ยมันเลยเล็กเล็กเล็กขึ้นเรื่อยๆนะครับ มันก็เลยดูเหมือนว่ามันจะแบบนี้มั้งนะครับ อ่ะโอเคนะครับนี่ก็จะเป็น เอ่อการระบุคร่าวๆนะครับผม เออ บอกเป็นตัวเลขกันนะครับผมว่ามันดูดเนี่ยก็ประมาณนะครับสูงสุด อ่าการดูดสูงสุดเนี่ยมันก็อยู่ที่ประมาณยี่ นะครับประมาณสิบยี่สิบนะครับ อืม นะครับ อ่ะนะครับประมาณนี้คร่าวๆนะครับผม อ่าว่าแรงดูดดูดยังไงนะครับผม นะครับดีไม่ดีก็ว่ากันไปนะครับผมแต่ก็ถ้าเอาไปดูดลำดูดเนี่ยเพียงพอครับผมเนี่ยมันเหลือเฟือแล้วแหละนะครับผมแต่ผมแนะนำว่า อ่าเดี๋ยวปิดก่อน อ่าเอาไปงานไปดูดลมดูดอะไรเงี้ยธรรมดาลมสะอาดอะไรเงี้ยครับดูดฝุ่นดูด เอ่อรำอะไรเงี้ยครับผมนะครับเพียงพอครับผมมันก็โอเคแหละนะครับผมแต่ถ้าเอาไปดูดพวก แกลบพวกเมล็ดพันธุ์อะไรเงี้ยครับไม่เหมาะครับผมเดี๋ยวใบพัดมันพังมันพังไวนะครับผมอ่าใบพัดที่ผมออกแบบเนี่ยนะแบบเป็นแบบแบบหน้าแปลนอะไรเงี้ยครับเพราะว่า เอออย่างที่บอกนะครับมัน วัตถุมันจะไปสัมผัสกับตัวใบพัด นะครับผมเป็นโดยมากเลยแหละนะครับมันไม่เหมือนแบบก้านนะครับผมถ้าที่ผมทดลองนะนะครับผมนี่คือข้อมูลส่วนตัวผมนะนะครับผม อ่านะครับ ก็เป็นบอกเป็นข้อมูลไว้นะครับผมเผื่อใคร เอ่อจะนำไปจัดสร้างนะครับผมโอเคนะครับผม อ่ะนะครับในคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็จะเทสให้ เอ่อขอบเขต ในการทำคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมนะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ